สวัสดีครับวันนี้เรามาถกกันเรื่องกระเช้าไฟฟ้าภูกระดึงนะครับเมื่อวันที่ 1 มีนาคมนี้ผมไปสำรวจความเห็นของประชาชนในพื้นที่มาครับไปทั่วทั้งอำเภอภูกระดึงก็ว่าได้นะครับไปตามหมู่บ้านต่างๆสอบถามนะครับรวมทั้งบางบริเวณรถยังเข้าไม่ถึงเลยครับเพื่อที่จะดูว่าชาวบ้านเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ผลการสำรวจนะครับปรากฏว่าประชาชนถึง 97% เกือบร้อยนะครับที่เห็นด้วยกับการสร้างกระเช้านี้นะครับก็ใกล้เคียงกับที่ทางรัฐบาลท่านสำรวจไว้ที่ 99% นั่นเองครับนี่คือภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับที่เรียนรู้มาตลอดชีวิตว่าหากมีการสร้างกระเช้านี้จะดีต่อชาวภูกระดึงจังหวัดเลยและประชาชนโดยรวมทั่วประเทศครับแต่ประเด็นที่ถกเถียงกันนะครับก็คือเรื่องทรัพยากรธรรมชาติแต่อย่าห่วงนะครับแม้แต่อาจารย์ศศินยังรับว่าการก่อสร้างกระเช้าไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมลองฟังท่านดูครับ
ก็คือหนึ่งกระเช้าเนี่ยโดยตัวกระเช้าเนี่ยมันไม่ได้ทำลาย สภาพแวดล้อมมันละ
ครับ
อันนี้มันชัดอยู่แล้วอะฮะ
การมีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นก็เพียงมาชมทัศนียภาพครึ่งวันหรือ1วันไม่ได้ลงไปทำร้ายธรรมชาติอาจจะมีส่วนน้อยนิดนะครับที่เดินเท้านับ10กิโลเมตรซึ่งอยู่ที่การบริหารการจัดการไม่ใช่ว่าจะไม่สามารถที่จะสร้างกระเช้าได้นะครับถ้ากลัวใบเฟิร์นบนยอดภูจะถูกเหยียบจริงๆแล้วก็ไม่ควรที่จะขึ้นภูตั้งแต่แรกนะครับหรือเราอาจจะต้องสร้างทางลอยฟ้าการท่องเที่ยวไทยจะได้ไม่ย่ำทอกอยู่กับที่มีอนาคตเพื่อทุกคนแม้แต่คนชราผู้พิการ จากตัวอย่างต่างๆในต่างประเทศท่านก็คงเห็นนะครับหากมีรายได้จากกระเช้ามากขึ้นย่อมทำให้สามารถจัดจ้างเจ้าหน้าที่มาเพียงพอต่อการดูแลการบุกรุกตัดไม้ทำลายป่าอย่างที่เห็นในภาพนะครับการท่องเที่ยวด้วยกระเช้าจึงไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมใดๆมีบางคนนะครับอ้างเรื่องลูกหาบซึ่งมีอยู่แค่330คนต่างก็สูงวัยนะครับบางท่านน่าสงสารครับหาบจนกระทั่งเสียชีวิตต่อไปคงจะไม่มีลูกหาบแล้วนะครับเพราะว่าอาชีพนี้คงไม่ได้มีใครอยากจะสืบทอดและก็เป็นเพียงอาชีพเสริมถ้ามีการท่องเที่ยวที่ดีขึ้นนะครับก็คงจะมีงานอื่นที่ทดแทนได้ดีกว่านี้ครับ ในพันทิปนะครับก็มีคนตั้งกระทู้ให้เห็นว่าเราขึ้นไปบนภูกระดึงเนี่ยครับให้ลูกหาบหาไปปรากฏว่าลูกหาบกระทั่งเสียชีวิตเลยครับ ดังนั้นอย่าอ้างการสูญเสียรายได้ของลูกหาบเมื่อมีกระเช้าจะมีงานดีๆอีกมากมายถ้าการท่องเที่ยวดีขึ้นอย่ามัวมีความสุขบนการผจญภัยไร้รากที่ใช้เงินตราแลกความสะดวกสบายของตนเลยครับในเรื่องการผูกขาดในธุรกิจบริการนั้นก็อยู่ที่การจัดการครับแม้แต่ในวันนี้ก็ต้องบริหารการจัดการให้ดีเพื่อให้ร้านค้าต่างๆนั้นให้บริการที่เป็นธรรมและคุ้มค่าแก่นักท่องเที่ยวในอนาคตเรายังควรจัดระเบียบการค้าและบริการเพิ่มมูลค่าเช่นเดียวกันในต่างประเทศรัฐบาลจะได้มีเงินในการส่งเสริมการปลูกป่าและปราบปรามการตัดไม้ทำลายป่าครับบางท่านอ้างเอกลักษณ์ในการท่องเที่ยวภูกระดึงจริงๆแล้วนักท่องเที่ยวก็ยังเดินขึ้นดังเดิมได้นะครับไม่มีใครห้ามเลยแม้แต่น้อย แต่กระเช้าจะทำให้ผู้สูงวัยไม่แข็งแรงหรือมีเวลาจำกัดได้มีโอกาสชมทัศนียภาพบ้างนะครับ คิดดูสิครับค่าหามเสลี่ยงเป็นเงินถึง 4,000 ถึง 5,000 บาทต่อท่าน ขณะที่ถ้ามีกระเช้านะครับจะใช้เงินเพียงแค่500 บาทเงิน500 บาทนี้ยังสามารถขึ้นรถทัวร์ชั้นดีจากกรุงเทพมหานครถึงจังหวัดเลยเลยครับหรือแม้แต่เครื่องบินก็ใช้เงินเพียงแค่800 บาทเท่านั้น เรื่องขยะและน้ำเสียจะแก้ได้นะครับถ้ามีกระเช้าไฟฟ้าเพราะทุกวันนี้นะครับค่าจ้างหาบกิโลกรัมละ30 บาทโอกาสที่ขยะตกค้างจึงมีสูงมากกระเช้าก็จะช่วยขนถ่ายขยะได้ง่ายขึ้นครับ ทางราชการยังจะได้มีงบในการจัดจ้างคนมาดูแลสิ่งแวดล้อมเพิ่มเติมการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวแห่งนี้ก็จะเกิดความยั่งยืนและมีคุณภาพครับดังนั้นความวิตกกังวลต่างๆนั้นสามารถจัดการได้นะครับอย่าให้ใครเอาความกลัวมาเตะถ่วงเรา ในระหว่างการสำรวจนะครับผมยังพบคณะต่อต้านกระเช้าซึ่งเป็นคนนอกพื้นที่บ้างมาจากภาคอื่นบ้างมาปลุกระดมประชาชนให้สับสนแต่ประชาชนแทบทั้งหมดก็ยังเห็นด้วยกับการสร้างกระเช้าไฟฟ้าท่านทราบไหมครับทุกปีมีนักท่องเที่ยวเสียชีวิตหรือป่วยไม่สามารถรักษาได้ทันท่วงทีแม้แต่ลูกหาบยังเสียชีวิตมาแล้วหากมีกระเช้าก็คงจะช่วยป้องกันปัญหาการสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินเช่นนี้ได้อีกมากนะครับชีวิตของนักท่องเที่ยวมีค่าสูงมากนะครับการท่องเที่ยวของภูกระดึงถดถอยเนื่องจากว่าการเข้าถึงได้ยากภูกระดึงยังเป็นเมืองปิดโอกาสเติบโตจึงจำกัดมากนะครับด้วยเหตุนี้ประชาชนภูกระดึงจึงเฝ้าคอยโครงการนี้มานับ10 ปีแล้วเพื่อว่าตนเองจะได้ลืมตาอ้าปากไม่เป็นภาระแก่สังคมมีรายได้ในการจุนเจือสังคมด้วยนะครับ เรามาดูตัวอย่างในต่างประเทศกันนะครับกระเช้าในลังกาวีมาเลเซียสร้างเสร็จก่อนเรามาตั้งนานแล้วค่าบริการก็ถูกใช้เวลาเดินทางก็สั้นมากนะครับ ที่เมืองดานังเวียดนามก็มีกระเช้าบานาฮิลส์ซึ่งสร้างเสร็จเมื่อปี 2556 นี่เองครับปรากฏว่าได้รับความนิยมเป็นอย่างยิ่งเลยครับ นอกจากนี้นะครับรอบบ้านเรายังมีกระเช้าเกนติ้งสกายเวย์กระเช้าสิงคโปร์ซึ่งต่างได้รับความชื่นชมและเป็นที่นิยมเป็นอย่างยิ่งไกลออกไปอีกนิดนะครับที่เมืองจีนประตูสวรรค์ที่มณฑลหูหนานข้างบนก็คล้ายกับภูกระดึงเลยครับมีกระเช้าที่ยาวที่สุดในโลกอยู่ในขณะนี้ครับ การสร้างกระเช้านั้นต้องอยู่บนภูเขาที่มีต้นไม้อุดมสมบูรณ์แต่ไม่ทำลายต้นไม้และเป็นการเรียนรู้ธรรมชาติคงไม่มีใครสร้างกระเช้าในบริเวณพื้นที่เขาหัวโล้นนะครับมาฟังเสียงประชาชนคนเล็กคนน้อยบ้างครับ
เอาแม้กระเซ้ามันก็ เจริญมันก็มาพร้อม
โอ้ยเห็นอยากให้มี มันก็ดี ผู้หาบก็หาบอยู่แล้วผู้อันขึ้นกับบ่ขึ้นจะขนตี
อ่า
เออ ดีหันมีนะ
สมควรสร้าง
เพราะอีหยังนะ
เพราะคนแก่น่ะเขาอยากเห็นว่าเขามันจะสวยงามไหม
อ่า
อยากได้เพราะว่าเศรษฐกิจจะได้ดีขึ้น ชาวบ้านก็จะได้มีรายได้ แล้วก็ประเทศ คนแถบนี้จะได้ไม่ยากจน
ก็จะเป็นผลดีต่อสุขภาพของลูกหาบด้วย ฉะนั้นลูกหาบเองก็ อยากจะให้มีการสร้างกระเช้าครับผม
รู้สึกว่ามันจะขึ้นยาก พวกที่เขาไปแล้ว
ครับผม
เขามีธุรกิจเขามีอะไรเขาอยากมาแวะเที่ยวแป๊บนึงเขาก็กลับอะไรประมาณเนี้ย
กระเช้าภูกระดึงเกือบได้สร้างมา2รัฐบาลแล้วครับแต่บังเอิญถูกรัฐประหารไปซะก่อนถ้ารัฐบาลนี้เห็นแก่ประชาชนโปรดสร้างเถอะครับอย่าไปฟังเสียง NGO ที่เคยหนุนให้เกิดรัฐประหาร อย่าไปอ้างคนภายนอกที่ไม่ได้เรียนรู้ภูมิปัญญาชาวบ้านอยากถามหน่อยนะครับตอนสร้างทางด่วนรถไฟฟ้าในกรุงเทพมหานครเคยถามชาวจังหวัดเลยตราดตรังแพร่น่านบ้างไหมครับ รัฐบาลโปรดฟังมติมหาชนเคารพภูมิปัญญาชาวบ้านสร้างกระเช้าภูกระดึงเพื่อคนไทยทั้งประเทศรักษาป่าไม้อย่างยั่งยืนอย่าให้กฎหมู่ทำลายชาตินะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ